นั่งไปก่อน หลวงพ่อจะถอยนิดหน่อยครับ สถานตรงนี้ก็ ขอบคุณมากที่เจ้าหน้าที่ช่วยจัดสถานที่ ในลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นพิธี มาถึงไหนๆก็จะถึงแล้วก็จะทำพิธีสู่ขอนะครับ ตอนนี้ ถ้าทิ้งไม่ได้เลยก็คือ คุณพ่อนรินทร์กับคุณแม่ อรุณีนะครับ คุณณัฐพัฒน์แป้นไทย และคุณ กติกา พล ปฐมนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ตอนนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวนี่ก็ทนหนาวไปก่อนเนาะ ครับก่อนที่จะสู่ขอเสร็จแล้วก็เปิดสินสอดเสร็จโน่นจึงจะได้ทำพิธีเนาะ ตอนนี้ก็ มีพิธีการสู่ขอ จะได้ทำคำกล่าว คำสู่ขอ ตอนนี้ฝ่ายพ่อแม่ ฝ่ายเจ้าบ่าวที่มี ได้เชิญผู้ที่ตัวแทนมาเป็นสู่ขอมีไหมพ่อ ตัวแทนผู้มาสู่ขอมีไหมตัวแทนฝ่ายเจ้าบ่าวมีไหม ครับ ขอเรียนเชิญครับผม ครับเขาจะมาได้กล่าวคำว่าขอกล่าว ให้ฝั่งเจ้าสาวมานั่ง เวลาจะสู่ขอก็จะมองหน้ากัน การที่ให้หรือไม่ให้มันอยู่ที่สายตาครับ เอาแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ อาจจะมีการเข้าสู่ การประกอบการสู่ขอนะครับ ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญ ตัวแทนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ข้อมูลว่าคุณพ่อนี่ชื่ออะไรก็ไม่ทราบเนาะขอเรียนเชิญครับคุณพ่อ
สวัสดีครับผมตัวแทน ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับวัชรินทร์โคชรัตน์นะครับ ก็วันนี้มาขอเจ้าสาวนะครับ หลานกับคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวแล้วก็อันนี้เป็นน้องชาย ครับผมที่เป็นอย่างสูงครับ
เนี่ยต้องย่างลาดกล้อง
ก็ขอเป็นเงินเป็นทอง ครับ เขาขอ ให้เป็นเงินเป็นทองความเจริญครับ ครับผม
ให้เขาหรือไม่ให้ เอง
อ่า
ตอนนี้ถือว่า มาเลิกงาม
ค่ะสวัสดีค่ะ กับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทางเจ้าบ่าวแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติแล้ว วันนี้ เรามีหลานเขยลูกเขยมาจากนครปฐมใช่ไหมคะอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะมาจากไหน คนอื่นถามว่ามาจากไหนไม่รู้ค่ะ เพราะไม่เคยเจอกันกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องก็ไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่าอยู่คนละมุมคนละนั่นนะคะ และสอบถามหน่อยอนุญาตให้ ยินดีต้อนรับลูกเขยหลานเขยเราไหมคะ ค่ะขอให้ หนูรักกันนานๆนะเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ และตอนนี้มีตัวน้อยคนหนึ่งหนูมาเบลอยู่ไหนเอ่ย <laughs> มาเบลอยู่นี่ค่ะ จ้า ค่ะแล้วก็รักกันนานๆนี้คุณยายนะคะเป็นคุณยายค่ะ เป็นคุณน้าของคุณแม่ค่ะ แต่ไม่ใช่คุณยายเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าน้องสุดท้องของคุณแม่เขาค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็ไม่อยู่แล้ว และคุณน้าก็เป็นตัวแทน ใช่ยินดีมอบหลานสาวให้ค่ะ ดูแลกันรักกันเหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่และคุณยายรักค่ะ คุณยายก็อยู่กับคุณยายตั้งแต่เล็กๆ แล้วก็มีคุณตา <laughs> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็สู่ขอก็เป็นที่เรียบร้อยไม่ให้ได้ยังไงเนาะเพราะเรามาเต็มปึกเลย ถ้าไม่รับก็ไม่เจริญตอนนี้รับเงินหมื่นเงินแสน ในระดับหน้าก็มีเงินแสนเงินล้านต่อไปเรื่อยๆขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น พิธี เปิดขันหมากขันเงินขันทองนะครับเอาละครับเอาขันเงินขันทองมาตรงนี้มาด้านหน้า โอ้ ดูเอามาดูเอามากองด้วยกันดีกว่าไอ้ที่กลมๆตัวนั้นไอ้ที่ว่าไอ้แดงๆนะ เอามา ใช่ไหมมีไหม มีไหมตรงเนี้ยเปิดดูสิ มีเลยไม่มีถ้ามีเอามา เอามาเอามาเอามา โอ้จับลงไว้ โอ้พานทองทำเงินต่างหากครับผม ครับครับ แหวนมีทั้งสองวงใช่ไหมครับ ครับพ่อแม่ยึดไว้เลย ครับ ต้องมารับจากคุณพ่อคุณแม่ครับ ครับ ครับ อันนี้สองวงใช่ไหมไอ้คุณแม่วงอันไหนอันไหนแหวนของผู้ชายฝ่ายชาย สมรส วันนี้คุณพ่อก็ได้เตรียมมาทุกสิ่งทุกอย่างมีขันหมาก ขันเงินขันทอง สำหรับนี้ก็ให้เชิญ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ฝ่าย เจ้าสาวเปิดดู เปิดแล้วเนาะ ช่างกล้อง ช่างกล้องมา เอามาด้านนี้คุณแม่ เตรียมเปิด เปิดดูที่คุณแม่ เปิดดู ใช่ไหมทองจริงไหมโอ้ ไม่ใช่ เงินทองเต็มปึ๊กเลย ตอนนี้ชาเรียบร้อย ไหนเงินอยู่ไหน ขันเงินเหรอ ขันเงินด้วยครับผม คุณแม่ครับเรียนเชิญครับเงินจริงหรือเปล่า จะนับอ่ะโอ้นับไหม ไม่ต้องนับหรือนับ เป็นปึกใช่ไหมไม่ต้องนับใช่ไหม ไม่ต้องนับ ครับ ครบแน่นอน บอกจำนวนไหมครับ บอกจำนวนไหมครับ บอกนะเงินจำนวนเหล่านี้มีเท่าไหร่ครับ ครับผมตอนนี้เงิน สินสอดที่จะมาตอบแทน ของคุณแม่ฝ่ายหญิงนั่นก็มีอยู่200,999 บาทเนาะ ครับตอนนี้นับไหมหรืออย่างนี้เลย อย่างนี้เลย ตอนนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็มีดอกไม้ ที่เป็นมงคลนั้นมาโรย นะครับมีไหมครับเอามาครับเชิญครับ สำหรับตอนนี้อยู่ในพานตอนนี้สิ่งทั้งหลายที่มองเห็นดูนี่ก็เป็น ดอกรัก ดอกรักและดาวเรืองและบานไม่รู้โรย คือความรักมั่นคง ดาวเรืองที่ได้ไปแล้วก็มีความรุ่งเรือง บานไม่รู้โรยทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองก็ไม่รู้โรยจึงนับเป็นมงคลอย่างนี้เชิญคุณ พ่อคุณแม่โรย ในธนบัตรอยู่ข้างบนนี้ครับผม ครับ แล้วก็มีพันธุ์พืชมงคล9อย่างอยู่ข้างหลังข้างล่างด้วยครับ เนี่ยโรยเข้าไป ให้เจริญรุ่งเรืองรุดหน้า บาน ดอกรักขอให้มี ครับ ไม่ต้องอยู่ด้านนี้ นะครับอย่างเดียวครับ ขอให้มีความมั่นคงรุ่งเรือง และไม่รู้โรย ไปตามลำดับ แล้วก็มี พันธุ์พืชมงคล9อย่างอยู่ข้างล่างนะครับมีถั่วมีงา มีข้าวเปลือก ถั่วดำถั่วแดงครับโรยไปเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ ไปเอาเพลงพื้นตะวันไป พอเฮเจ้าสาวมา ใครเป็นเพื่อนเจ้าสาวนี่ก็ตู้ยิวของเด้อ เมียนเตรียมโปรยมาเพี้ยนในกระเท้า เอาเลยตอนนี้